สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณครูแม่เหมียวคุณครูแม่เหมียวไปกรุงเทพก็เลยไปตามติด FC ของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิงน้องมานะนะคะ ศิลปินที่อยู่ในวงต่างๆ ก็คือคุณครูมุกวรพงษ์เนาะค่ะก็เพิ่นเป็น FC มา5 ปี 6 ปีแล้วล่ะนะคะก็หูจักวงการของหมอลำดีเนาะเพิ่นก็เข้ามาเบิงมาพูดมาคุยเป็นยูทูบเบอร์นะคะเว้าเรื่องหมอลำคู่กันกับคุณครูแมวเหมียว หลายๆคนก็อาจจะอยากหูจักเนาะว่าเพิ่นทำงานแบบใด อยู่แบบใดเฮ็ดอีหยังแหน่สิเนาะค่ะก็มีโอกาสได้ไปกรุงเทพก็ได้ถ่ายห้องทำงานพูดคุยสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งแหน่นะคะว่า เพิ่นอยู่แบบใดทำงานแบบใดจังมีอารมณ์สุนทรีแท้นะคะจังมักหมอลำพวกเฮาก็เลยเฮ็ดภาพพวกนี้ให้พ่อแม่ได้เบิ่งเอ้าเฝ้าไปเบิ่งดูค่ะว่าเพิ่นเป็นแบบใดเนาะค่ะครูมุกวรพงษ์จ้า สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
เตรียมตัวจะกลับบ้าน
หืม
เตรียมตัวจะ
เลิกงานแล้วบ่
เลิกแล้ว
ครูแม่เหมียวมีโอกาสมาเบิ่งที่ทำงานของมุกวรพงษ์เป็นแบบใด กลุ่มชายโฉดบ่
จบ วันนี้เรากลับบ้านไปไลฟ์สดต่อ
<laughs> หืมแม่นบ่ ฮะ
ไลฟ์สดต่อ
เมื่อยบ่ล่ะทำงาน
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอก
ฮะ
เซอยู่
เข้ามาทำงานกี่โมง
6 โมงเฮ้ย8 โมง
8 โมง กลับจักโมงบัด
เอาไม่ใช่8 9 โมง
ฮะ
9 โมงเลิก6 โมง
เข้ามา9 โมงเลิก18 นาฬิกา
แมน
โอ้
ที่ทำงานเขาจะ
ที่ทำงานก็จะเป็น
ให้โน้ตบุ๊กคนละเครื่อง
อ๋อมีโน้ตบุ๊กคนละเครื่อง น้องๆก็ไปใส่แล้วนี่
ก็
ไปดูงานบ่
กะเช้าจะเลิกงาน เดี๋ยวจะกลับ
อันนี้เป็นห้องทำงานของเพื่อนเนาะ โอ้ยห้องน้อยๆแอร์หลายแท้ แอร์นี่ปิดตอนไหนนี่
แอร์จะเปิดเป็นเวลา ตัวนี้จะเป็นตัวที่เปิดช่วง10 โมงขึ้นไปถึง4 ทุ่ม
อืม
ตัวนี้ก็คือศูนย์การค้าปิดจะเป็นแอร์ตัวนี้แทน สลับกันสลับ
อ๋อค่ะสลับกันบ่เป็นสลับเหรอ
ตัวนี้ คือใช้แอร์กับศูนย์การค้าข้างบน ใช้น้ำยากับศูนย์การค้าข้างบนน้ำเย็นนะ
อืม น้ำยาของศูนย์การค้า
พอศูนย์ปิดปั๊บมันก็จะไม่มีจะใช้อยู่แอร์บ้านตัวนี้แทนแอร์บ้าน
อ๋อมันใช้ของบริษัทบ่บัดนี้
ของเหมือนกันของแอร์ของเองมันจะมีคอมของมันเอง
อืมค่ะ
แต่ตัวนั้นใช้โลกกับศูนย์นะ
วันนี้มีงานอะไรบ้างวันนี้
อันนี้ก็ทำร้านค้าดูแลร้านค้าผู้เช่านี่แหละ
อืม
ทั่วไป
มีกี่งานวันนี้ไปซ่อมกี่งานวันนี้
โอ้ ประมาณ10นั่นแหละไอ้บางที
ประมาณ 10 งาน
บางงานก็ทำให้จบก็ส่งให้ เจ้าของเขาทำเองประมาณนี้หรือว่า ไอ้แผนกอื่นทำที่ดูแลโดยตรงก็จะเป็นไฟฟ้าประปาแอร์
อืม
จะมีคนรับผิดชอบอยู่เราก็ไปเบื้องต้นเฉยๆถูกต้อง
เราไปเบื้องต้นแมันบ่เราไปเบื้องต้น
เบื้องต้น
เอาโล่หยังนี่โล่หยังนี่เอามาเบิ่งดูนี่
เอาโล่พนักงาน
ดีเด่นอยู่บ่ <laughs> เอามันสิตกเลยค่ะมันสิตกเลยนะโอ้ก็ได้รับโล่ติ
ดีเด่นดีเด่น
เอาหันหน้ามาทางพี่
เรื่อง
ตรงอันนี้นะคะอันนี้โล่ที่เพื่อนได้รับเนาะ เป็นพนักงานของบริษัทบริษัทมีอายุ งานยาวนานกว่า8 ปีอยู่สันโอ้แสดงว่าเฒ่าบอกกำไรนี่นะ <laughs>
มีความ
รักองค์กร
จงรักภักดีรักองค์กร
รักองค์กรมันก็จะให้โล่ใช่ไหมคะอ๋อเอายินดีด้วยนะคะ
ขึ้นมาก็จะมีโต๊ะทำงานมีโทรศัพท์ส่วนตัว
มีโทรศัพท์ส่วนตัวโทรเข้ามาหาจีบได้อยู่บ่ล่ะนี่
ได้
<laughs> โทรมาจีบ
แล้วก็จะมี ตู้เก็บเอกสาร
ตู้เก็บเอกสารโทรศัพท์ของบริษัทไหม
โทรศัพท์อะไร
โทรศัพท์ที่ใช้
ของเราเอง
ของเราเอง
แต่มีของบริษัทก็จะมีของส่วนกลางที่มาใช้งานใช้ติดต่องาน
อ๋อ มีของส่วนกลางอีกต่างหาก
ใช่ใช่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องสร้างคนนอกถ้าเกิดหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น
ออฟฟิศสำนักงาน
ข้างบนเป็นสำนักงานของอะไรนะกลุ่มไหนนะ
Engineering Service Center หรือเรียกว่าESC
ESC ตัวย่อ ESC เนาะ
ภาษาไทยก็คือศูนย์กลางการแจ้งซ่อม
ศูนย์กลางการแจ้งซ่อม
เป็นศูนย์แหละศูนย์กลางการแจ้งซ่อมทั้งหมด 3-4 ตึก
ทั้งหมด 3-4 ตึกต้องแจ้งมาตรงนี้
ตรงนี้มันรับแจ้งแล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการหรือว่าทำเอง
หลอดไฟขาดท่อน้ำแตก
ทุกอย่างเราเป็นคนจะรับเรื่องก่อน
เงินเบิดเดสอะ
เรื่องเหมือนก็ไปตัวใครตัวมัน
<laughs> เอานึกว่า ศูนย์แจ้งทุกที่
ก็ตัวใครตัวมัน ที่นี่เขาจะมีที่จอดรถจักรยานยนต์ให้บางคนก็ มีรถยนต์ก็ถ้าเป็นพนักงานเก่าก็จะมีที่จอดให้
อืม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี จะรบกวนนะครับพี่ช่วยทำบุญหน่อยครับ
เอาไหนเก็บไว้ไหน
ถ้าได้วันนี้ก็เอาพี่ พอดีหาพี่มุกไม่เจอผมไม่ได้มาถึงถูก
อ๋อค่ะอ่ะ
ใส่ชื่อพี่มุกเป็นกรรมการไป
ค่ะ
ได้ได้ได้
อ่ะ
ขั้นต่ำ100หรือใส่เพิ่มก็ได้พี่
มาทำบุญ
ครับ
พอดีเลย
ใช่วัดบ้านแกพี่ที่ผีดุอ่ะ
ที่ไหนนะคะที่อ่างทอง
ใช่ที่อ่างทองครับ
อ๋อ
วัดที่บ้าน
ได้ได้ได้ไม่ยาก
ค่ะ
สำหรับการทำบุญนะไม่ยาก
ทำบุญด้วยกันทำบุญด้วยกันค่ะ
น้องชื่ออะไรดิ
ชื่อเรนครับ
ชื่อเรนน้องชื่อน้องชื่อที่เรนชื่อเรนชื่อจริงพี่เรนพี่เรน
น้องเรม
นี่วันให้ร่วมบุญพี่ร่วมบุญ
<laughs>
ได้ได้ได้
ค่ะอ่า
เฮงๆพี่
น้องอยู่ทำงานอยู่หน่วยงานไหนนะ พลังงานครับพลังงาน
อืม
แต่ก่อนเขาอยู่ EC แหละแต่เขาเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอยู่
อืม อ๋อค่ะก็ยินดีด้วยค่ะสาธุบุญด้วยกันค่ะ
โอเค ขอสุขภาพแข็งแรงครับผมอันนี้แฟนพี่นะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เคยไปดูในไลฟ์สดไหม
ดู
คุณครูแมวเหมียวนี่
อ๋อ <laughs>
อ๋อ
รู้จักอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
รู้จักอยู่ดูอยู่พี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เป็น FC แล้วนี่
เอ้าดูทุกคลิปพี่
เอา
อันนี้เป็น
เอาเหรอคะ
แต่ดูอยู่
FC นี่
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
มุกแมน FC มุกแมนนี่
อ๋อใช่เดี๋ยวดู
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ ทำบุญฝ่ายวิศวกรรม
อ่ะให้เมืองบรรยากาศเพราะว่า
อันนี้ของทีมงาน
หลอดไฟ การดำเนินงานต่างๆที่เป็นการ
วิศวกรรม เชิญครับ
การซ่อม
อำนวยความสะดวกงานซ่อมสถานที่
สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่
ผู้ดูแลอยู่ตรงจุดนี้นำทีมโดย มุกวรพงศ์
มุกวรพงศ์
<laughs> เอา
จะได้ว่าอรพงศ์พิมพ์ทองที่ตำแหน่งก็คือ
ที่ตำแหน่งก็คือวร ชื่อเนาะวรพงศ์พิมพ์ทอง
ใช่ใช่
โอ้ยสมเป็นสร้างเนาะวิวญะแต่เนาะ
อายุไม่ยาก
<laughs> เอากินน้ำโจ เอาเฮียใส่เฮียใส่เนาะ เอาเตรียมตัวกลับอยู่ใส่เสื้อ
ขับรถไฟแล้ว เอาบินต่อ
ค่ะกลับวินต่อบอกป่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาให้โอกาสมาเยี่ยมชมสถานที่ทำงานจ้า
บ๊ายบายบาย